สวัสดีครับเวชจาก channel Vech Vision นะครับวันนี้จะมาพูดถึงโรค covid-19 ในมุมมองการแพทย์แผนไทยนะครับซึ่งการแพทย์แผนไทยเป็นการแพทย์ภูมิปัญญาเราใช่ไหมครับก็จะมาดูว่าการแพทย์แผนไทยนั้นเขามีองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับมุมมองโรค covid-19 อย่างไรวันนี้มีคำตอบครับผม ก่อนอื่นนะครับจะบอกว่าโรค covid-19 ไม่ได้อยู่ในตำราการแพทย์แผนไทยไม่มีในการอ้างอิงในตำราการแพทย์แผนไทยแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าโรค covid-19 นั้นเป็นโรคอุบัติขึ้นมาใหม่เมื่อประมาณปลายเดือนธันวาคม 2019 ที่ผ่านมาครับโรค covid-19 หรือไวรัสโคโรนานะครับผมซึ่ง ไอไวรัสโคโรนาเนี่ยค้นพบครั้งแรกเมื่อประมาณปี 1960 ครับปัจจุบันนี้นะครับไวรัสโคโรนานั้นค้นพบมาแล้ว 6 สายพันธุ์และก็ปัจจุบัน ไวรัสโคโรนา 2019 จัดว่าเป็นสายพันธุ์ที่ 7 นะครับซึ่งค้นพบครั้งแรกที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนหรือว่าการแพร่ระบาดครั้งแรกเกิดขึ้นที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนครับโรค covid-19 นะครับคือโรคกลุ่มผู้ป่วยปอดอักเสบนะครับจากเชื้อไวรัสซึ่งจะมีอาการที่สังเกตได้ดังต่อไปนี้นะครับคือ 1. มีไข้ตัวร้อนไอแห้งๆครับ 2. น้ำมูกไหลหอบเหนื่อยหายใจลำบาก 3. ในบางรายนะครับอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวกับปอดไม่ว่าจะเป็นปอดอักเสบปอดบวมหรือมีอาการพยาธิสภาพทางปอดครับและก็ยังมีอาการเด่นชัดอย่างหนึ่งนะครับซึ่งค้นพบมาก็คือผู้ป่วยจะมีอาการแบบไม่รับกลิ่นจมูกไม่ได้รับกลิ่นการชิมรสชาติก็ไม่รู้รสคือไม่ได้กลิ่นไม่รู้รสนั่นเองนะครับผมก็ขอเล่าอาการโควิดหรือที่มาที่ไปของโรค covid-19 แค่เบื้องต้นนะครับเพราะว่าคิดว่าทราบว่าหลายๆคนคงจะรู้จักโรคนี้ดีในการจากข่าวหรือจากแหล่งต่างๆเพราะว่าทุกคนก็ให้ความใส่ใจให้ความตระหนักถึงโรคนี้เป็นอย่างดีครับเราจะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับโรคโควิดในมุมมองการแพทย์แผนไทยครับ ในส่วนของการแพทย์แผนไทยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่าโรคนี้ไม่ได้ระบุในตำราโดยตรงแต่จะไปเชื่อมโยงจะไปมีความคล้ายคลึงกับตำราหนึ่งชื่อว่าคัมภีร์ตักกศิลาหรือตำราตักกศิลาที่จะว่าด้วยอาการโรคไข้ไข้พิษไข้กาฬต่างๆรวมไปถึงการพิจารณาหลักการวางยาหลักการรักษาด้วยนะครับซึ่งยาก็จะมีหลากหลายประเภทเช่นยากระทุ้งพิษไข้ยาประสาทไข้ยาแปลไข้เป็นต้นครับและก็จะมีตอนหนึ่งที่ว่าด้วยการพิจารณารักษาโรคไข้ต่างๆนะครับในคัมภีร์ว่า ให้แพทย์นั้นใช้ยากระทุ้งพิษให้สิ้นถ้ากระทุ้งไม่หมดก็จะกลับลงไปกินตับกินปอดถ่ายเป็นโลหิตเป็นเสมหะและกระทำพิษต่างๆ ซึ่งบทความที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็หมายถึงอารมณ์แบบสมัยก่อนนะครับในสมัยโบราณที่ผ่านมานั่นแหละเวลาคนเป็นไข้หรือว่าผู้ป่วยมีอาการไข้มาแล้วหมอมักจะให้ยากระทุ้งพิษไข้ให้ยารักษาไข้ให้ยาลดไข้อะไรต่างๆตามกรรมวิธีแต่สมัยนั้นเขามีความเห็นว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นไข้แล้วใช่ไหมเราไม่ได้เรารักษาไม่ดีพอหรือว่าหมอรักษาไม่ดีพอมันก็อาจจะทำให้ไข้กลับมาได้หรือว่าอาการว่าให้อาการไข้มันกำเริบขึ้นมาได้ดังนั้นจึงมียากระทุ้งพิษไข้เพื่อไม่ให้ไข้นั้นเพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่จะตามมาภายหลังคำว่าเช่นกินตับกินปอดมันก็คือภาวะแทรกซ้อนนั่นเองครับดังนั้นการแพทย์โบราณสมัยก่อนเขาจะให้ยาตัวหนึ่งที่ชื่อว่ายากระทุ้งพิษไข้ซึ่งไอยากระทุ้งพิษไข้นี้ก็จะใช้ในเรื่องการกระทุ้งพิษไข้หรือที่รู้จักกันในตำรับยาปัจจุบันก็คือยาเบญจโลกาวิเชียรยาห้ารากหรือว่ายาแก้วห้าดวงจริงๆคือตำรับนี้คือตำรับเดียวกันแต่มีแค่หลายชื่อแล้วแต่คนจะเรียกครับซึ่งจะประกอบไปด้วยสมุนไพรรากไม้ทั้งหมด5รากนะครับผมส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเวชจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งก็จะเล่าว่ายากระทุงพิษไข้มีสรรพคุณอะไรแล้วก็มีสมุนไพรอะไรด้วยมาเล่ากันสู่กันฟังนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีสมุนไพรตัวอื่นๆหรือว่ามีตำรับยาอื่นๆนอกจากกระทุงพิษไข้แล้วก็ยังมีประสาไข้แปรไข้พ่นผิวประสาผิวยาครอบไข้เป็นต้นครับ อย่างที่บอกมาเมื่อสักครู่นะครับว่าเราก็รู้ว่าตำราที่จะพออ้างอิงเกี่ยวกับไข้ได้แล้วใช่ไหมก็คือคัมภีร์ตักกศิลาที่ว่าด้วยอาการไข้แต่สาเหตุการเกิดโรคอย่างเช่นโรค covid-19 นั้นสาเหตุการเกิดโรคมาจากเชื้อไวรัสดังนั้นการที่จะอ้างอิงให้คล้ายเคียงให้คล้ายคลึงกับการแพทย์แผนไทยเราต้องอ้างอิงถึงหลักทฤษฎีกลไกการวิเคราะห์โรคของการแพทย์แผนไทยนะครับจะสามารถอธิบายกลไกการเกิดโรคของการแพทย์แผนไทยดังนี้นะครับ
เมื่อเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกาย การแพทย์แผนไทยหมายถึง กิมิชาติ ที่แปลว่าเหล่าหมู่หนอน โดยทั้งนี้จะหมายรวมถึงแบคทีเรียและเชื้อไวรัสในปัจจุบันด้วย หลังจากนั้นนะครับ พอกิมิชาติเข้าสู่ร่างกายเราแล้ว ก็จะทำให้ธาตุไฟของเราเพิ่มมากขึ้น จึงเกิดอาการไข้ และพอธาตุไฟเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้ธาตุลมเพิ่มมากขึ้นตามครับ เพราะว่าธาตุไฟและธาตุลมตามทฤษฎีการแพทย์แผนไทยนั้นสัมพันธ์กัน หลังจากนั้นก็จะทำให้ธาตุน้ำแห้งลง ลดลง ทำให้มีอาการทางเสมหะ เช่น ไอแห้ง เจ็บคอ หากอาการรุนแรงขึ้น กำเริบขึ้น หรือว่าเรื้อรังขึ้น ก็จะส่งผลต่อธาตุดิน ซึ่งเป็นธาตุสุดท้ายทำให้ธาตุดินนั้นผิดปกติ อาทิเช่น ปอดทำงานผิดปกติ ทำให้มีอาการหอบเหนื่อย หายใจลำบาก เป็นต้นครับ
ทั้งหมดที่ว่ามากล่าวคือว่าง่ายๆก็คือการแพทย์แผนไทยนะครับจะมองเป็นในนึกถึงในเรื่องการเสียสมดุลของธาตุสี่หรือว่าธาตุสี่เสียสมดุลคือดินน้ำลมไฟของร่างกายแปรปรวนเสียสมดุลไปนะครับก็ทำให้เกิดโรคเกิดอาการอะไรต่างๆขึ้นมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อจะมาพูดถึงหลักการวางยาหลักการรักษาในการแพทย์แผนไทยครับเนื่องจากแพทย์แผนไทยของเราเองนะครับมีความรู้ที่จำกัดในเรื่องการรักษา แล้วก็ขอบเขตการรักษาอย่างที่บอกนะครับว่าโรคนี้ไม่ได้ระบุในคัมภีร์มาก่อน ก็เลยไม่ได้มีการหลักการรักษาหลักการวางยาที่ชัดเจนทางที่ดีนะครับหากสงสัยป่วย หรือว่าสงสัยว่าตัวเองเป็นมีอาการก็ไปที่โรงพยาบาลหรือพบแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะดีกว่าครับ ทั้งในส่วนของการรักษาการวางยานะครับไปช่วยในเรื่องการส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพซะมากกว่าหรือรักษาตามอาการอย่างเช่น ถ้าเรามีไข้หรือว่ามีอาการไข้ขึ้นมานะครับ ก็จะทานฟ้าทะลายโจรที่มีรสขมเย็นในการดับพิษไข้ในการลดไข้ หรือว่าจะปรับสมดุลธาตุอาจจะให้ยาตรีผลาเป็นต้นนะครับในการดูแลรักษาครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับควรอยู่ใต้คำแนะนำของแพทย์แพทย์แผนไทยเภสัชกรอย่างเคร่งครัดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มุมมองโรค covid-19 ในการแพทย์แผนไทยครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้เรื่องราวสาระความสนุกและสุขภาพนะครับ พอสมควรแล้วครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็นำไปส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพเพราะว่าเรื่องสุขภาพง่ายนิดเดียวครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ